โอเคทุกคนวันนี้เราจะไม่ได้มากินกันเฉยๆ ก็เรามีเครื่องเล่นนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยกินหมูกระทะยากขึ้น
แล้วกินได้ไหมเนี่ย
กินไม่ได้
อ๋อ
เอาละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ได้แล้วแหละ อะไรอะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับนัทอีกแล้วนะคะ ในช่องมีนะนั่นเองนะคะทุกคนก็ขออภัยด้วยนะคะ
ชอบเปียโซเยส
อีกแล้วอะ เกาะดังทุกคลิปเลยน่าเบื่อแล้ว
สปอนเซอร์หน่อยสปอนเซอร์
ฝากทุกคลิปเลยอะ
ไม่ได้ล้าน sub แล้วนี่
ใช่จะรับซับมันนี่อย่างว่า
ก็เหลืออีก2,000 sub ก็ล้าน sub แล้วนะครับทุกคน
เท่าไหร่
ตอนนี้990,000แล้ว
อ่า
อ่ะทุกคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าเรามาทำอะไรกันตรงนี้และนี่คืออะไรนะคะ
กินข้าวกินข้าว
เขารู้แล้วแหละว่ากินข้าวน่ะ
เฮ้ยอันนี้กินหมูกระทะไม่ใช่ข้าวอ่ะโดนหลอกอีกแล้ว
ดูดิทุกคนถ้าสมมติว่าเสียงมันดังจากกับผู้นะคะ
ปัญญา
หรือว่าเสียงฝนต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้
ครบชุดอะคลิปเนี้ย
ฝนตกใช่คือแบบอุปสรรคเยอะมากนะคะก็
ฝนตกอีกแล
ยัง้คิดถึงทีไร
ว
โปรโมทเพลง
ก็ยังอยู่
เฮ้ยอันนี้เขาจ้างมาปะเนี่ยอยู่ดีก็ร้องไอ้เนี่ย
โอเคทุกคนวันนี้เราจะไม่ได้มากินกันเฉยๆ เอ๊ะทุกคนดีใจมากเพราะนัทบอกว่าเดี๋ยววันนี้เราเลี้ยงหมูกระทะทุกคนแบบพร้อมหน้าพร้อมตา ทุกคนก็คือวันนี้นะคะ เรามีเครื่องเล่น
เขาเล่นสนุกใช่ไหม
ใช่เครื่องเล่นของสนุก
สนุกใช่ไหม
ใช่ ก็เรามีเครื่องเล่นนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยกินหมูกระทะยากขึ้น แล้วเราก็จะต้องจับเวลาด้วย ต้องจับเวลาด้วย ทุกคนอาจจะสงสัยว่าคืออะไรสงสัยปะ
สงสัยมากเลย
สงสัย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 ดิสงสัยสงสัยดิ
เครื่องเล่นอะไรอ่ะ เครื่องเล่นอะไรอ่ะไม่รู้เลย
ดิสนีย์แลนด์หรือเปล่า
สงสัยดิสงสัยดิสงสัย
สงสัยเฮ้ยอะไรอ่ะพี่นัท
ดิสนีย์แลนด์เหรอ
ก็คือเครื่องนี้ค่ะทุกคน เขาเรียกว่า
โอ้ไม่เล่นแล้วหนูไม่ทำคลิปนี้แล้ว
โอ้พอเลิกไปไปกลับบ้านดีกว่า
เฮ้ยยัง
เขาเรียกว่าเครื่องสั่นค่ะเครื่องสั่นอุ๊ย สั่น
มันเปลี่ยนไปอย่างอื่นแล้ว
ภาพลอยมาอุ๊ย
อุ๊ยอะไร
ไม่ให้ไม่
ภาพอะไรไม่รู้พี่ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเอาอย่าง
ต้อง ผมว่าต้องแบบเรียก
เครื่องช็อตไฟฟ้า
พี่คิงมา
เขาเรียกว่าเครื่องช็อตเครื่องช็อตทุกคน
เครื่องสั่น
ก็บอกให้เปลี่ยนคำพูด
ใครสั่นเครื่องใครสั่น
ไม่รู้เรื่องเลย
กลมๆอ่ะ
ลัง ก็คือเราจะมีเครื่องตัวนี้นะคะ ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยกินยากขึ้นเข้าใจปะแล้วเราจะจับเวลาด้วยในการกิน
ตีจิ้งจกตายแม่งเลยนะ อยากตีจิ้งจกตายว่ะ
เฮ้ยลังเป็นไร
บอกกับเปียกว่าอยากตีจิ้งจกตาย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับจิ้งจก
ก็จะกินไข่ชู่อ่ะ
มันจะทำให้ทุกคนเนี่ยกินยากขึ้นเข้าใจไหมแล้วเราต้องจับเวลาด้วย1
เข้าใจ
นาที1 นาทีเนี่ยเราจะกินหมูได้กี่ชิ้น
อ๋อ
แต่ตอนนี้มีคนกินได้หลายชิ้นละ
ใช่กินไม่หยุดเลยมันแถวๆนี้แหละ
เคี้ยวปากไม่หยุดอ่ะ
หนูไม่ได้เกี่ยว
แบบจริงจริงเนี่ยแล้วใครยืนพูดกูไงยังไม่ได้กินสักคำเลยตอนนี้แบบหิวก็หิวแล้วกลิ่นแล้วควันลอยขึ้นมา ทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวย่างหมูให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็รอกินพร้อมกันทีเดียวโอเคไหมโอเคไหมโอเคโอเคค่ะทุกคน
โอเค ได้ได้
A few moments later.
โอเคค่ะทุกคนก็นี่คือย่างหมูเสร็จแล้วนะคะโอ้เยอะมาก
โอ
มันจะพอไห้มแต่พี่ว่ามันพอนะ1 นาทีอะ
พอ
พอ พอเถอะ
เดี๋ยวเราจะมานับชิ้นกันไม่จำเป็นต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้
พอได้แล้ว
โอ้นับเลยเหรอ
ใน1 นาที
นับในเนี่ยนะ เอ้า
นับที่มึงกินดิโง่
อ๋อ โอเค
ต้องให้กูบอกตลอด
ก็เดี๋ยวเรามานับชิ้นกันนะคะว่าแต่ละคน1 นาทีเนี่ยเราติดเครื่องกระตุกเครื่องสั่นไปอ่ะ
อ่า
นั่นแหละ
เครื่องสั่นเครื่องสั่น
เครื่องสั่น อีกแล้ว
เออ
เครื่องสั่น
โอ้ติดไปแล้วก็คีบกินเหรอใช่ไหม
รู้อยู่เงี้ย
เออโอ้ง่อยอ่ะ บอกเลย
เอ้ยแรงพูดอะไรอ่ะใส่หมวก
เอาเดี๋ยวคอยเดี๋ยวคอยดูดิอ่ะคอยดูดิคอยดูดิ
โอเค
อ่ะเดี๋ยว
ทุกคนก็นั่นแหละเดี๋ยวเรามานับชิ้นกันว่า
ดู 15ด้วย
แต่ละคนอ่ะ1 นาทีนะคะจะกินได้กี่ชิ้นไม่ต้องจิ้มนะคือกินเลยอันนี้คือ
สันนิบาตทั้งนั้นอ่ะ
หนูขอจิ้ม
มันไม่ร้อนแล้วไม่ต้อง
รายการสันนิบาต
มันไม่อร่อย
ได้ถ้างั้นดิวมันก็จะช้าลงนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวหนูละลาย
งั้นก็เทน้ำจิ้มไว้ก่อนไง
อะไรนะ
นี่ไง
เทน้ำจิ้มแล้วคลุกกับหมู
อ่ะงั้นเทมจิ้มไว้ก่อนก็ได้อ่ะมา
คลุกเลยเหรอ
ไม่ได้คลุกเอาแบบว่าแก้อันนี้เฉยๆ
พี่นัทบ้านเรามีอะไรที่เรียกว่าช้อนอยู่
โอเคอ่ะ โอเคอ่ะ
แล้วผมเป็นคนเอ้ยพี่อาร์ตผมไม่กินน้ำจิ้มเนี้ยเลย
ฮะ
ผมไม่กินน้ำจิ้มเนี้ย
อุ้ยเปียกอย่าเรื่องเยอะเหรอว่ะ
เออ ผมก็ไม่กินน้ำจิ้มนี้เหมือนกัน
มึงก็ไม่กินน้ำจิ้มอยู่แล้วแหละ
เออผมไม่กินน้ำจิ้ม
เฮ้ยแต่วันนี้มันไม่ใช่จิ้มเผ็ดไง
ผมกินไม่
ไม่แต่ผมไม่
จิ้ม
ได้เลย
กินน้ำจิ้มนี้
ซุกี้
เข้าโรงพยาบาล
ไงผมแพ้
มา
เดี๋ยวหนูกินคนแรกให้มันหมดไงจะได้ไม่ต้องเรื่องมากกัน
โอ้ย แต่กูย่างใหม่เลยกูไม่เรื่องมากด้วยอะไร
ดูเขาด่าดิดูเขาด่าแรงเกินเนาะ
อ่ะทุกคนมา
คือ
ใครจะเป็นคนแรก
หาพวกเพิ่ม
โอน้อย
นี่เลย
อีกแล้วนะ
ออกโอน้อย
คนนี้เลย
3 กับ2
ออกโอน้อยออกโอน้อยออก
คนนี้เลยคนนี้คนแรกเลย
ด้วย
โอน้อยออก
พวกกู 3คนแค่นั้นอ่ะ
คนนี้เลย
เฮ้ยอันนี้ก็พูดอีกอย่างนี่ก็พูดอีกอย่างกูก็พูดอีกอย่างใครเขาจะฟังใครนี่
เออผมว่า
เร็วๆเอางี้นะทุกคนเกมนี้ออฟเล่นด้วยเดี๋ยวออฟปิดท้าย
พี่เอาคนแรก
มาโอน้อยออกกันมาแล้ว5 คนโอน้อยออกก่อนแล้วน้อยออก
น้อยออกไปแบบประหลาด
เดี๋ยวคนแรกทุกคน
บอกแล้วดิวคนแรก
มา ใครคนที่สองน้อยออก
ไปกูดำยาวไป
คนที่สาม เดี๋ยวคนที่
ท้าย
สิ่งคนที่สี่นะคะแล้วก็เปียกคนสุดท้ายนะคะทุกคน
ไม่เขาคนสุดท้ายผมคนที่สี่
เอาเหรอ
คอยไปละ
ใช่
อ๋อ
ไม่พี่ออฟสิคนสุดท้าย
เออ
พี่ออฟเล่นด้วยไง
งงไปหมดแล้วอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราให้ดิวเริ่มเลยนะคะ
โอ้ผมไม่กินน้ำจิ้มนี้ด้วยดิผมไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า
เตรียมไว้ก่อนนะเตรียม
แต่พยายามจะกินนะ ถึงผมจะกินน้ำจิ้มนี้ไม่ได้ ผมพยายามจะกิน
ไปอาจได้ไปโรงพยาบาลเนี่ย
ทุกคนจริงๆแล้วมันมี15เวลแต่ว่าเอาเวลแรกก่อน
ไปอ่ะ เวล15
เวลแรก
ขอเวล 15
เอาเดี๋ยวนะ
ผู้หญิงเวลแรกผู้ชายเวล5 ขึ้นไปดีกว่า
พี่นัทเดี๋ยว
โอ้โหลำเอียงมาก
จะเริ่มแบบ1 ถึง 15เลยเหรอ
ไม่เอาเวลเดียวเราเวลเดียวผู้หญิงขอเวลเดียวผู้ชายเวล5ขึ้น
อ๋อโอเคโอเค
ขอผู้หญิงขอเวล3ได้ไหม
ไม่เอา
ไหว้ละ
เวลเดียว
ไม่ เวลเดียว
ไหว้ผู้หญิงเลยเหรอ
เออไหว้เลยขอเวล3อ่ะ
มึงไหว้เลยเหรอ มึงไหว้เลยเหรอ
เราเวล7เวล8อ่ะ
ไม่เอาเวลแรกพอ
มึงไหว้เลยเหรอ
นี่ไงผู้หญิงเลือก3แล้วผู้ชายเลือก10
อ่า อ่า
โอ้
ไม่เอา
เอาไหม
โหเอาเวลแรกก่อนเวลแรกก่อนเอาเวลแรกก่อน
ไม่เอาหนูเอาแรกๆเหมือนเดิม จะเอาอะไรมาแลกกูก็เรียกเวลแรกแค่นั้นแหละ
โกง
เอ้ยเอาฝั่งนี้เอาไม่เอาฝั่งนี้
ดูดิโคตรโกงเลย
เอาแขนเดียวเลย
ไม่แฟร์
เอาแขนเดียวเลยเหรอ
เออ
แขนเดียวสี่อัน
สี่อันแขนเดียวเลยเหรอเพื่อนอ่ะ
เอาเพราะว่ามัน
มันคีบแขน
อ๋อ
คีบแขนเดียว
เดียวอ่ะ
แขนเดียวอ่ะได้
แล้วไง
อุ้ยมัน ใกล้ชีพจรเดี๋ยวหนูช็อกตายนะ
ยังไม่ทำ
อุ้ยอย่าเพิ่งกดดิพี่นะ
พี่ยังไม่ได้กดมาอยู่ตรงนี้
อุ้ยหนูขอดูเครื่องหน่อยพี่
เร็วๆ
พี่นัทกดแบบเออมันเจ็บบ้างไหม
ว้าวเร็ว
โอ้ยมันจุกไป
มัน4 อันไงดิวมัน4 อัน
อุ้ยบ้า
เออเนี่ย
แขนขาดนะบอกก่อนเลย
โอ้ข้อพับอ่ะ
ดิวลองแขนขาด
สามสองสอง อย่าเพิ่ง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  ทุกคนมันน่ากลัว
เร็ว
เร็วอันนี้คือทำเวลแรกยัง
ยังเราจะเปิดเครื่อง
เฮ้ยหนูกลัวเปิดมาแล้วเป็น15หนูตายเลยนะ
ไม่ดูเปิดเครื่องนี่หมด
โอ้โอ้เจ็บ
ยังอ่ะ
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อันนี้มันมี10
อย่าเพิ่ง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  เเอามันหลุดอ่ะ
น่ะเห็นไหมอ่ะไม่ตั้งใจเลยอ่ะ มาเริ่มยังเอายังเอายัง
โอเค
อ่ะมาเริ่มแล้วนะหนึ่งสองสามไป1 นาทีได้กี่ชิ้น
โอ๊ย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  โอเคปวดฟันด้วย
สองชิ้นละสองชิ้นละ
เฟี้ยวเฟี้ยว
สองชิ้นละสองชิ้นละ
ยังไม่ได้
ดิวเวลาเดิน
เวลาเดินอยู่นะ ผ่านไป30 วิแล้วค่ะ
ไม่คือไม่ได้อ่ะ ใช้มือได้ปะ
ใช้ตะเกียบ
สาม หมูแดงหมูแดง
ตะเกียบแดง คนมันครบแล้วกันหรือยัง8 7 6
ไม่กินละ ไม่กินเลย
โอเค
1 นาทีแล้ว
ทุกคนครบ1 นาทีแล้ว
หมูได้กี่ชิ้นอ่ะ
4 ชิ้นเหรอ โอ้เยอะแล้วอะทุกคนดิวได้4 ชิ้นนะคะเป็นไง
เอาออกมา
ก็ดีนะคะเขาเรียกว่าเครื่องกระตุกเนาะจริงๆแล้วมันช่วยอะไรได้บ้างนะแบบ
ช่วยได้หลายอย่างอะ
กล้ามเนื้อ
เรื่องเซ็กเรื่องอะไรได้หลายอย่าง
เฮ้ยเปียกเพื่ออะไร
กล้ามเนื้อ
ก็คือแบบว่าแบบคลายกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ยังกระตุกอยู่
ค้าง
จริง
มือเต้นยาวเลยอ่ะไม่พักเต้นเลย
อ่ะ
ใช่ไหมล่ะมันเต้นอ่ะ
เมื่อกี้มันกระตุกเหมือนฟันมันเขย่าแบบกึกกึกกึกอ่ะเหมือนฟันมันก็เคี้ยวไม่ได้อ่ะ
ขอเบลหนึ่งพอนะ
พี่ได้กินน้ำไหน
ด้านขวาที่ถนัดด้านขวาอุ้ยไม่ต้องลึกขนาดนั้นหรอกดิ
เฮ้ยน้องมันเกม ทำไมมึง
อุ้ยอันนี้สูงเกินสูงเกินแล้วนึงเอาสักตรงนี้พอ เอาเรื่องนะ
อร่อย
หนึ่งสองสามกด
เอาแล้วจับเวลาแล้วเร็ว
พี่นัทตะเกียบตะเกียบ บอกว่าคนดูไม่ที พี่นัทเวลาเดินอยู่เวลาเดินอยู่พี่นัทพี่นัทเวลาเดินอยู่ เวลาเดินอยู่
เวลาเดินอยู่พี่นัท
เวลาเดินอยู่ เวลากิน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 
จะกินได้ไหมเนี่ย
พี่อันขวาสุดลูก ทุกคนดูน้ำตาไหล เอา
เอาไอ้นัทเวลาเดินอยู่เนี่ยไม่กิน
ไม่กินแล้วเหรอพี่นัทเวลาจะหมดแล้ว
โอ๊ย น้ำตาไหลอ่ะเพิ่งขอตะเกียบก่อน
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง
โอ้แพ้แล้ว
พี่นัทเหลือ10 วิ
แพ้แล้วพี่นัทอ่ะ
ทุกคนมันเจ็บจริงนะเว้ยเฮ้ยไม่เอาแล้ว
เอามือ
โอ๊ยน้ำตาไหลโอเคหมดเวลาแล้วปิดไงปิดไง อันนี้คือปิดแล้วใช่ปะ
เฮ้ยน้ำตาไหลจริงดูน้ำตาไหลดี
แม่กู
เฮ้ยแสดงว่า
คือมันไม่ทุกคนคือมันไม่ได้เจ็บเว้ยแต่ว่ามันกระตุกแล้วมันเหมือนแบบกระตุกเส้นขำอะ
มันเกิด
น่าใช่
ก็เมื่อกี้ถึงขำไม่หยุดไง
ขำไปอุบาทมาก
มืออย่างเงี้ย
ไม่อุ้ยมึงคุยไม่หายเลยอะ
ใช่ไหมพอเล่นเสร็จพี่เปียกกินไม่หยุดเลยอะ
ดูมือดิ ดูมือดิ
พอเล่นเสร็จแล้วมันจะอยู่อย่างนี้ต่อ
เครื่องแม่งไฟฟ้าช็อตเนี่ย
ทุกคนโอเค
กูไม่ได้สักคำเลยไม่ได้แดกเลยอะ อ่ะต่อไปเดี๋ยวเป็นตาใครนะ ตาหลังอะมาหลังมานั่งตรงนี้อุ้ย
หลัง15 ไปเลย
อุ้ยเจ็บ
พร้อมยังพร้อมแล้วบอก
พร้อมยัง
พร้อมครับ
พร้อมยัง 1 2 3
หนึ่งสองสาม นับชิ้นเลยนะ
คิดไม่ออกเลยเย้ยกูหาชิ้นก่อนแล้วด้วย
อิวทำไมหลังมือสั่นอ่ะ
หนึ่ง
ไอ้เหี้ยเหมือนคนเป็นกล้วยเลยอ่ะ
ไม่ได้มันจะหลุด
หนึ่งคำละ
เหมือนคนเป็นเจ้าชายนิทรา
มันหลุดมันหลุดมันหลุด
หนึ่งคำ
มันหลุดมันหลุดมันหลุด
อ่ะสองคำสองคำมาสองคำ
เฮ้ยช็อตอยู่
ก็
เอาสองคำละ
ทำไมพี่เหล่าสั่นไม่โทรหาพี่เต้ยเหรอ ฮะ
หิวเนื้อจนมือสั่นเลย
อยู่เดือ
สามคำแล้ว สามคำแล้วสามคำแล้ว
อย่ามองหน้าหนูอย่างนั้นหนูรู้สึกผิด
เฮ้ย
เวลาเท่าไหร่อ่ะ
เหลือ 10 วิ
4 วิสุดท้าย
พอ
โอเค
หมดเวลาแล้ว
เฮ้ยกดปิดตรงไหนนะ
ไปเอา
โอเคปิดแล้ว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 ได้กี่คำเมื่อกี้
สาม
ได้สามคำ
วิหนูยังนำอยู
โอเค่ดิวสี่พี่ไม่ได้สักคำแล้วก็ <laughs> หลังสามอ่ะคนต่อไปคือใครคะ
คนต่อไปพี่พิมพ์เหรอ
พี่เปียก
เปียกเปียกอะเปียก ทุกคนต่อไปเป็นเปียกนะคะเราจับเวลาเลยหนึ่งสองสาม
สองสาม ติดยัง
เออไอติด
ฮะ
ติด
อ๋อ กินดิเวลาเดินอยู่
กินดิ
นัด
ฮะ
โอ้
เหมือนพี่ไหม มันเหมือนกันทุกคนมันแบบไม่ได้
กิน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 
มันแข็งเลยอ่ะ
กินเร็ว
มันทรมานจริง จะบอก โอเคหนึ่ง
อืม
หนึ่งคำ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ยพี่นัท
อะไรเร็วๆหนึ่งคำแล้ว
โอเค แล้วอันนี้กินได้อยู่อันนี้กินได้อยู่
อ่ะ
โอ้โอ้โอ้ย
กิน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 
อุ้ยปวดเลย
เร็วๆหนึ่งคำแล้ว
แบงค์รีบกินดิแบงค์
หนึ่งคำแล้วหนึ่งคำแล้ว
พี่แบงค์รีบกิน
หนึ่งคำแล้วเอาสองเหลือ10 วิสุดท้ายแล้วนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ได้แล้วแหละ
โอ้ยพอโอ้ย
6 5 4 3 2
โอ้
เคเมื่อกี้ได้กี่คำ
สอง
2 โอเคพี่เปียกได้ 2
เก่งนะครับ
โคตรปวดเลยเฮีย มันไม่ขาดเลยอ่ะ
ยังได้สองคำนะคะทุกคน
มันไม่พูดไม่จาแล้วเดินออกนอกกล้องเลยอ่ะ
ต่อไปนะคะเป็นซีนสุดท้ายอ่ะไปฝั่งนู้นเลย
พี่ลินเลีย
บอกเลยกินไม่ได้แน่แค่นั้นแหละ
ไปคนสุดท้ายเข้าไป
มันจะรู้สึกไงวะ
ไปเข้าไป โอเคค่ะทุกคนก็เป็นซีนเป็นคนสุดท้ายแล้วนะคะมาดูกันว่าซีนเนี่ยจะได้กี่คำมันจะมีคนไม่ได้เหมือนกูบ้างสักคนไหมวะ
ในหนูเป็นเพื่อนเองพี่น้อง
อุ้ยแต่ว่าขำจริงขำแบบ
แล้วนี้ แล้วแขนขาดเลยดิคอยดู
อ่ะทุกคน
ขาดเลยอ่ะ
พร้อมไหมคะพร้อมแล้วนะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
คุณตะเกียบหยิบตะเกียบคุณหยิบตะเกียบ แล้วต่อเล็บมาด้วยแล้วทีเนี้ย คุณ
อุ้ยอันนี้จะหลุดอันนี้จะหลุด
อุ้ย ผมช่วยเองผมช่วยเอง
ไออันแรกอะ
จะเวลาเนี่ย
จับเวลาแล้วจับเวลาอยู่
ต่ำขำแตกเหมือนกูอะ
สู้เขาสู้เขา
เสียงสวรรค์
อ่ะ ผ่าน
โอ้ยเขายังกินได้เลยอะดูดิ
เฮ้ย
เพื่อนกี่ชิ้นนะ
สาม
โอเคหนึ่ง
เอ้ยมันหลุดมันหลุด
มันหลุดอ่ะอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โห
อ่ะคุณต่อ
เอาเร็วๆต่อ
คุณ15 วิสุดท้าย
หนึ่งคำแล้วอ่ะเร็วๆ
ฉันทรมานว่ะ
อุ้ย
ฉันทรมานจริง
เคี้ยวเคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วย โอ้ยมันไม่ได้จริงดูดิ เฮ้ยมันไอ้นี่จริงนะโอเคหมดเวลาค่ะ
พี่ดาไม่สงสารเขาเหรอ
โอเคค่ะทุกคน
สงสารเนี่ยเดิม
หมดเวลาแล้ว
นั่นแหละ
สงสารเนาะ
สงสารเลย
ร้องไห้
ไม่สงสารกูบ้างอ่ะไม่คิดนะ
อยากโดนแทน อยากโดน
พี่นัทแม่งร้องไห้เลยอ่ะ
เออร้องไห้เลยอ่ะมันแบบคือขับจนร้องไห้อ่ะมันไม่ได้แบบเจ็บอ่ะ
เดี๋ยวให้ตัวบอสลงดีกว่า
เออพี่ออฟคนสุดท้ายมานี่มามานี่มา
ทุกคนเหลือคนสุดท้ายค่ะคือพี่ออฟออฟมา
มาพี่ออฟมา
เอาเลยเหรอ
มานี่มามานี่มา
เออ
ไม่เกี่ยวเลย
แขกรับเชิญ
ได้หมดอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
นะครับผม
ครับโดน
ตะเกียบ
โซเอนะครับ
เอาด้านไหนคุณออฟ
ด้านขวา
ด้านขวาเลยดิ
มา
เฮ้ยตะเกียบใครเนี่ย
มันกินได้ทุกกันทุกคน
โอ้โห
คือรังเกียจกันเห
บ้านเรา
โอ้โห ดูดิ
รอ คือรังเกียจกันเหรอ
แบบคือแบบ
แค่ถามเองว่าตะเกียบใครโอเคโอเคเออเอาผิดอีกแล้วเหรอ
โอเคโอเค
ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยเพื่อน
เออร้อนตัวไปไหนเนี่ย
แล้วเอาใครมาโยนอะไรทิ้งกัน
<laughs> เฮ้ยกูดูแข็งแรงสุดละ
เฮ้ย ดิวเวลไหนเนี่ยพี่โดนเวลไหน
พี่ออฟเดี๋ยวมันจะไปทีละขั้น
เอออ่ะทุกคนต่อไปเป็นพี่ออฟนะคะ
ไม่ต้องห่วง โอ้ยนาฬิกาไม่ต้องจับหรอกเวลา
เออไม่ต้องจับแล้ว
แล้วหิวข้าวฮะ
ขอเวล1ถึงเวล10ไงพอถึงเวล 10ปุ๊บแล้วค่อยว่า
โอเคได้
เอาหกแล้ว
กันว่าได้กี่คำโอเคไหม
10 คำ
โอ้โห
10 คำ 10 คำ
เออ
เออดี
เวลละ10คำโอเคไหม
โอเค
โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวออฟน่าจะพร้อมแล้วนะคะไม่รู้ว่าออฟพร้อมหรือยังพร้อม
ได้อยู่ได้อยู่
โอเค
ไอเอาได้อยู่
สอง
อะ มาดิมาดิสู้ด้วยสั่นสู้ด้วย
เออเอาดิเอาดิเอาดิจะได้สักกี่คำมา
มาดิ
ว่าหมดจานอ่ะ
มาดิ
เรียกการหมดใจ
เอ้ย ถือดีๆเดี๋ยวเพื่อนถือดีๆดิ
ตัวนี้กินไม่ได้
เฮ้ยเวลไหนเนี่ย เฮ้ยทำไมมันกระตุกอ่ะ
อะไรอะ อย่างงี้ไม่เอาอย่างงี้ไม่เอา
โอ้โหแล้วแม่ง เหนื่อยด้วย
เออเอายังไม่ถึงเวล10เลยเพื่อน
แต่แล้วมัน1 นาทีเองอ่ะ
ไม่ได้จับ
เวล10
เออถึงเวล10เออนี่ไม่ถึงเวล10เลย
ไอ้ไม่ได้ทำเล่นแล้วเนี่ยมันกระตุกจริงอ่ะอุ้ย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 ดิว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 ปิด ดิวดิว อะอะ
พูดดิว่าไม่ไหวแล้วจะได้ปิด
อะ อะไม่ไหวแล้ว นิ้วงอไปนะโอ้
เมื่อกี้ที่พี่บอกว่าไม่ไหวคือเวล10พอด
เออเวล 10พอดีอ่ะทุกคนมันก็ประมาณนี้นะคะเครื่องกระตุกอ่ะจริงๆแล้วอ่ะอยากให้เห็นท่านี้ของหลัง
ี
ทุกคนมาดูหลังเอ้ยทำอะไร อ่ะเดี๋ยวมาดูหลังกันมา
เวลาติดอะมันต้องติดตรงนี้ด้วยอันหนึ่งเลย
เอออ่ะเดี๋ยวลองดูดิอ่ะ
ลองไงนะ
หลังบอกมันต้องอย่างนี้อ่ะ
เดี๋ยว
แล้วไอ้หลังแข็งแรงด้วยเนาะ
มีแรงที่สุดในบ้านอ่ะ
อ่ะทุกคนดูหลังนะคะ
นั่นนะ
ปกติวันนี้จับบ้องจะจับไหวไหมเนี่ยชัดนะ
คนอื่นเขาติดกันไปเถอะนี่ติดเหมือน
พอไหม
ไอ้หลังลำเหรอ
สองแล้วสองแล้ว
อันนี้คือพยายามเก่งใช่ปะ
เออผมพยายามปล่อย
อ๋อ
แบบพยายามปกติอะให้มันเป็นปกติใช่
แบบเก่งเออ ใช่มันแต่มันได้อยู่
เดี๋ยวคอยดูตรงนี้เด็แต่แม่งไปเองอัตโนมัติอะแต่คอยดูนะผมพยายามไปอยู่ด้วย
ตบเขาหน้าตัวเอง
มือไม่งอแล้วผม
เดี๋ยวเอาแม็กดิเอาแม็กดินะเอาแม็กดิ
สวัสดีครับ
อันนี้เวล10ทุกคนอันนี้เวล10แล้ว
เฮ้ย
ถอดทั้งตัวเลย
เบียร์โทรหาเตยดิสั่นนะ
โทรหาพี่เต้ย
โทรหาเตยดิ
ทุกคนอันนี้เวล14 เวล14แล้วหลังเวล14
อยู่บนเรือ
เออ
แล้วอีกเวลเดียว
เนี่ย
ถ้าสมมติว่าอันนี้คือเก่งอยู่ใช่ไหมถ้าสมมติว่าไม่เก่งแล้วปล่อยมันไปตามธรรมชาติ
I love you I love you บอกมาคนดูดิ I love you บอกว่าทำไม I love you โอเคพอ โอ๊ย
โคตรสบายเพื่ออะ
โอ๊ยเหนื่อย โอ๊ยเหนื่อยไปไง
ผมว่ามันดีนะมันคลายกล้ามเนื้อเราอะสำหรับผมว่ามันโอเคอยู่นะ
แต่ว่าจับบ้างไม่ไหวแล้ว
วันไหนลงแดงก็อันนี้ดู
เหมือนคนขาดของไงอย่างเงี้ยแม่งมือสั่นที่หมาย
เอาเป็นว่าในนี้นะคะทุกคนก็คือ
กูขำพี่นัทกับพี่ซินสุดวะ
ไม่กูกินไม่ได้คนเดียว ไม่กินไม่ได้จริง
มันหายเลยพี่สำหรับอะ
มันเหมือนแบบไปกระตุ้นต่อมขำอะทุกคน ตายในเมื่อไม่ได้กินตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวจะขอตัวลาไปกินแบบจริงจังแบบธรรมชาติชิวๆหิวๆอะทุกคน อ่ะโอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะทุกคนแล้วก็อยากทำคลิปอะไรอีกนะคอมเมนต์มาได้เลยเนาะขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย
ก็คอมเมนต์
บ๊ายบายครับ